มาครับทุกคนน้ำพริกผัดหมูแม่สสีนะครับตัวนี้สั่งไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วทุกคนเพราะว่ากี้กินประจำเลยแล้วขายดีมากกี้เอามาติดตะกร้าครับขายได้เยอะมากแล้วกี้ก็กลับไปดูว่าเฮ้ยแล้วร้านค้าเขาขายได้เยอะเท่าไหร่ร้านขายไป สองแสนแปดหมื่น กว่าออเดอร์ทุกคน สองแสนแปด สอง สองแสนแปด ออเดอร์ สองเอาใหม่สองแสนแปดหมื่นออเดอร์ครับทุกคนคือเขาจะเป็นอ่ะให้ดู เขาจะเป็นน้ำพริกผัดหมูแบบหมูแบบนี่คือชิ้นของหมูหมดเลยนะทุกคนห้าร้อยกรัมอันเนี้ยสองร้อยสิบบาทรวมส่งยังไงถ้าเกิดใครอยากได้ก็กดตะกร้าได้เลยนะครับ นี่คือยังไม่หมดนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นกระปุกเก่าของกี้กินใกล้จะหมดกี้ก็เลยสั่งมาเพิ่มครับหอมชิมให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งครับ อืมกัดเข้าไปคือ หมูแบบ เต็มคำเลย รสชาตินะจะมีเปรี้ยวนำมานิดเดียว หวานเค็มแล้วก็ตามด้วยเผ็ด ถามว่าเผ็ดไหมอ่ะ เผ็ดพอสมควรแต่ไม่ได้ถึงขนาดแบบเผ็ดแบบโดดออกมาครับอืม อืม อร่อยครับทุกคน มันจะคล้ายๆกับน้ำพริกอ่อง แต่เป็นน้ำพริกอ่องที่ มีหมูแบบเน้นๆนะครับ อืมเนี่ยหมูแบบเน้นๆแบบนี้เลยแล้วก็ไม่มีเหมือนกับไอตัวมะเขือเทศอะครับทุกคนเป็นแบบหมูสับล้วนๆอ่ะ อืม กินกับผักก็คือเพลินมาก กับไข่ต้ม อร่อยจริงทุกคน อยากให้ทุกคนลองกดตะกร้าไปดู เขาจะมีเป็นเนื้อหมูพริกหอมแดงกระเทียมน้ำมะขามน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็เครื่องปรุงรส เนื้อหมูใช้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนอืม อู้เผ็ดพอสมควรนะอืม เรามาคลุกกับข้าวกิน จะบอกว่ามันเป็นน้ำพริกที่กี้แบบ มีไว้แบบติดบ้านเลยจริงๆทุกคน อร่อย ผักบุ้งดองครับ ปลาแห้ง คือทุกคนอ่ะไม่ต้องแบบเชื่อกี้ก็ได้ ลองดูในคอมเมนต์ ที่เขารีวิวกันทุกคน ส่วนใหญ่คอมเมนต์แบบเป็นในทิศทางแบบบวกหมดเลย อืม รสชาติมันก็จะแบบกลมกล่อมน่ะ ถ้าเกิดใครชอบแบบติดหวาน ก็อาจจะแบบ เอ้ย พูดใหม่ ถ้าเกิดใครชอบแบบน้ำพริกแบบไม่หวานเลยอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบ เอ้ย อันนี้อาจจะแบบ ไม่ตอบโจทย์ เพราะอันนี้มันจะมีความแบบกลมกล่อมกำลังดี ก็จะมีความหวานเค็มเผ็ดเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แต่ไม่ได้หมายถึงว่าหวานจนแบบหวานนำนะ ไม่ใช่ อืม เอาง่ายๆนะ น้ำพริกอ่องที่เน้นหมูสับ ไม่เน้นใส่ มะเขือเทศ เปิดให้ดู เราจะหาว่า อย่างนั้นอย่างนี้ จะกี้อ่ะ เอามาปักตะกร้าคือขายดีมาก ถ้าเกิดใครอยู่บ้านฟ้านะ เดี๋ยวกี้จะหาลิงก์ ใน Shopee อะไรเงี้ยมาให้นะครับ อืม
นี่น้ำพริกแม่ศศินะครับทุกคนเดี๋ยวเรา
นี่ จะบอกว่า มีคนบอกว่า อร่อยของแม่ศศิรสชาติดีหมูเยอะค่ะ เออ สำหรับเรารสชาติออกไปทางน้ำพริกอ่องเลยค่ะ มีความเปรี้ยวนิดหมูแน่นมากโดยรวมอร่อยนะครับ อืม ก็จริงทุกคน อืม คนที่คอมเมนต์บอกว่าเหมือนน้ำพริกอ่องนี่คือ มีความคล้ายจริงๆ อู้แต่เผ็ดเข้มข้นกว่านะทุกคน อืม ถามว่าน้ำพริกแม่ศศิเนี่ยเหมาะกับใคร หนึ่งเลยกี้ว่าเหมาะสำหรับคนที่อาจจะกำลังแบบ เขาเรียกว่าคุมอาหารนะครับผมไม่อยากกินน้ำพริกที่มีติดพวกหมูที่มีติดมันเยอะ อันนี้ก็คือตอบโจทย์เลยทุกคน เพราะว่าหมูตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีไขมันอ่ะ แทบจะไม่มีมันอ่ะ แต่มันก็มีบ้างนะ เป็นหมูอ่ะ <laughs> โดยรวมแล้วอร่อยครับ ผักบุ้งดองนี่ก็อร่อย ส่วนอันนี้เป็นหมูยอนะครับ หมูยอหนัง มีน้ำพริกมีข้าว เอาแค่ไข่เจียวมาหรือว่ามีพวกเครื่องเคียงอะไรก็เอามากินแบบเนี้ย ห้าร้อยกรัม อืม กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคน อร่อยจริง แล้วมันแบบกินได้นานอ่ะ เก็บไว้ได้ จริงๆอ่ะ แอบกระซิบว่าเกียร์เก็บไว้ในช่องฟรีซ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่ ใครไม่อยากเก็บไว้ในช่องฟรีซ ก็ลองดูพวกรายละเอียดสินค้าเขาได้ครับว่ามันเก็บได้กี่วัน กี้ก็ไม่อยากแนะนำนะว่าเอาไว้ช่องฟรีซแล้วก็จะกินก็ค่อยออกมาแบบตั้งในอุณหภูมิห้อง เก็บได้นาน เพราะบางคนที่ไม่ชอบกินของแช่ ก็ไม่กินนะทุกคน ดูดิ เอาจริงนะ คือกี้อะตกใจเลย หลังจากที่แบบว่าสั่งของเขากินเรื่อยๆ แต่บางทีก็ไม่ได้ดูว่าเขาขายได้เท่าไหร่แล้วทุกคน สองแสนแปดหมื่นกว่าออเดอร์ที่ขายไปอ่ะ เฮ้ย แสดงว่ามันคืออะไรครับ คงไม่ได้แบบลูกค้ารายใหม่ๆอะไรเยอะหรอกทุกคน เป็นลูกค้ารายเก่าซื้อซ้ำ หมดซื้อซ้ำ หมดซื้อซ้ำนี่แหละ จริงๆ ผักบุ้งดองก็จะเปรี้ยวๆหวานๆดองใส่น้ำส้มสายชู น้ำตาลน้ำปลาครับ กินกับน้ำพริก ผัดหมูแม่สัสสิ ใครอยากได้ก็กดตะกร้าได้เลยแล้ว ใครไดเอทก็แนะนำกินกับไข่ต้ม ใครไม่ไดเอทก็คลุกข้าวแบบกี้เลย อร่อย ไม่เคยพอหรอกข้าวเนี่ยถ้ากินน้ำพริกเนี่ย เติมข้าว รสชาติเขาจะแบบเปรี้ยวนิดๆหวานเค็มเผ็ดอืม กลมกล่อม หมูแน่น คือตอนแรกที่งงเลยว่าแบบ เฮ้ย เนื้อหมู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มากินจริงเออก็จริง เพราะมันหมูแบบแน่นๆเลยอะ กินแอมผักคือที่มาก โอ้ รสชาติดีเลยครับ ผักบุ้ง ลืม radish เลย นี่เอาจุก เป็นผักที่กินตอนไหน คนก็ถามตลอดว่ามันคืออะไร เขาเรียกว่าแรดิชนะครับ มันเป็นพืชตระกูลหัวคล้ายๆกับ feel หัวไชเท้า แต่กลิ่นจะไม่ได้แบบแรงเท่าหัวไชเท้าทุกคน อืม ดูสิ แรดิช ท็อปปิ้งด้วยน้ำพริกผัดหมู เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆ ฉ่ำน้ำ กลิ่นจะน้อยกว่าหัวไชเท้าครับ ถ้ามันสดมันจะฉ่ำ แล้วก็ไม่ไม่ติดขม แต่ถ้าเกิดแบบไปเจอบางสวนบางรอบก็จะมีความติดขมบ้าง ฟินมากกินข้าวกับน้ำพริก <laughs> เอาละครับ โดยภาพรวมกี้นะครับ ก็ถือว่าแนะนำตัวนี้กี้ก็อยากเอามานะครับ มากินแล้วก็ปักตะกร้านี่แหละ กี้ก็ได้ค่าคอมนิดๆหน่อยๆทุกคน เออ นะฮะ ก็ ที่แน่นอนคือทุกคนอ่ะก็ได้กินของที่ราคาโอเคนะครับผมกับคุณภาพแล้วก็รสชาติที่อร่อยเลยนะครับ อันนี้คือกระปุกเก่ากระปุกใหม่คือหมดปุ๊บกี้ก็จะสั่งมาติดไว้ แต่ก็จะแช่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ออกมากินเรื่อยๆอย่างเงี้ยวันไหนที่ไม่ได้แบบถ่ายคลิปหนักๆเงี้ยก็เอามาคลุกข้าวกินเบาๆไปอย่างเงี้ยครับรองท้อง เพราะว่ามันก็มีรสมีชาติแล้วมันก็ทำจากเนื้อหมูล้วนๆหมูเนื้อแดงเท่าที่กี้ไปดูมานะ ของพี่คนนึงเขาก็ปักตะกร้าของน้ำพริกแม่ศศิเหมือนกันเขาเล่นกล้ามเขาบอกว่ามันมีจากเนื้ออะไรนะ เนื้อหมูแดง ไม่เนื้อหมูแดงที่แบบเป็นแบบติดมันไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมหอมนะอร่อยอร่อยอร่อยทุกคนอืมยังไงก็กดไปกันได้นะครับเออเดี๋ยวกี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยสำหรับคนที่อยู่บ้านฟ้าจะได้เอาไปสั่งกันนะครับติดบ้านไว้อร่อย